นะฮะเอามาเชิญครับ ลูกบอลอยู่นี่ลูกบอลอยู่นี่เดี๋ยวขอใกล้ๆด้านหน้าหน่อยครับจะได้เห็นทุกคนเลยนะฮะ ครับผมจุดสตาร์ทแล้วนะฮะ จุดชัยชนะอยู่ตรงนี้ หลังชนกันแขนชนกันนะฮะได้หมดเลยนะครับตามความถนัดเลย นะต้องปรึกษาให้ดีอันนี้คือทีมเวิร์กนี่คือกีฬาทีมเวิร์กนะ
อันนี้ต้องใช้ทีมเวิร์กมากนะครับผม พร้อมนะจับจับเวลาให้ด้วยนะผมอยากรู้จังเลย
ณเดชน์เทคนิคของเกมนี้ในคู่ของณเดชน์คืออะไรครับ
หัวเราะทำไมเนี่ย ไปไม่เป็นเลยพี่
เทคนิคอะไร
คือต้องมีใจไปเลยครับคือต้องสามัคคีกัน
อ่า คุยกันนะป๊อปเบียร์นะสังเกตว่าคู่นี้จะไม่ได้แข่งเกี่ยวด้วยดังนั้นเนี่ยนะครับต้องสามัคคีกันมาก
ครับ
นะเดี๋ยวจะเวลาทีมงานพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้ว โชว์หน่อยไหมอ่าโอเคนี่เป๊ะกว่าถ้าพร้อมแล้วนะครับนับหนึ่งสองสามเวลาไปแล้วไปแล้วเวลาเร็วเรื่อยๆเร็วไปหมุนไปอย่าตกอย่าตกนั่นเองอย่าตกนั่นเองหันข้างหันข้างหยอดลงไปหยอดลงไปหยอดลงไปปุ๊บโอ้โหไม่รู้ผ่านแล้วนะ เวลาตรงนี้ สิบวินาทีนะฮะ
โอ้โห
ถือว่าโอเคเลย
นี่เราแอบขี้โกงกันด้วยค่ะเมื่อกี้นี้
ไม่เป็นไรถือว่าไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
นะดังนั้นฟุตบอลนี่เรามีทั้งหมดสามลูกเรียงไว้เลย
เดี๋ยวก่อนนะผมว่านะขนาดเราตัวสูงๆแล้วยังยังใส่ยากเลยอะถ้าเราเอานี้ออกได้ไหมเอาแต่ตะกร้าอย่างเดียวดีกว่า
เพื่อความสะดวกได้นะ
เนาะดีกว่า
โอเคตามใจเลยเอาที่น้อง
นะฮะ จะได้
สบายใจเลยเต็มที่อ่
ใช่
งั้นแล้วแล้วเขาก็ต้องทำแบบนี้สิคะ
า
ได้ก็ก็เมื่อกี้มัน
อ๋อ
ลงไม่ไหว
โอเค
ง่ายกว่าง่ายกว่านะเพื่อให้ทุกคนได้สนุกสบายและสามารถทุกคนขอบคุณน้องเด็กมากๆนะเอาละครับอยากแข่งจริงเลยไหม
อ่า ใช่
อยากแข่งจริงเลยไหมเมื่อกี้ลองเมื่อกี้ลองเอาแข่งอ๋ออันนี้สามรอบสามรอบ
โอเคโอเค
นะนะสามรอบนะเดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวเตรียมเตรียมลูกบอลไว้เลยนะครับเพื่อความเร็วหยอดปุ๊บวิ่งกลับมาหยอดปุ๊บวิ่งกลับมารับอีกลูก
ได้เลย
อ๋อ
ใหม่ ลงสามลูกชนะเลยนะฮะดูจับเวลานะครับมาเลยฮะลุย
โอเคค่ะ
เฮ้ย ทีมงานดูไปกองบอลด้วยนะครับเอาละดูนะครับทั้งสามรอบใช้เวลาทั้งหมดกี่วินาทีนะครับ ทีมงานจับเวลาด้วยทีมงานจับเวลาด้วย อ่าอันนี้เป็นการให้น้องๆดูก่อนด้วยว่าท่าไหนที่แบบว่าทำได้ดีที่สุดจับเวลาด้วยนะ เดี๋ยวนะโอเคน้องต้องมีจับเวลานะจ๊ะพร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมนะพร้อมจับเวลานะครับพร้อมแล้วครับหนึ่งสองสามเริ่มครับไปแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหโอ้โหเร็วครับเร็วครับเร็วมากครับเร็วครับโอ้ยดีดีเอาไปแกจับเลยครับกลับมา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  เอาไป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 ลงไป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 ไปไปหยอดไปหยอดไปปุ๊บปั๊บปุ๊บสองกลับมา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 โอ้แล้วได้ความสุขพอสมควรครับต้องสามัคคีด้วยนะตอนนี้ อันนี้อ้าวศีรษะครับเดินค่อยเดิน โอ้สมองที่เฮ้ยจับเวลาด้วยนะจับเวลาด้วยนะอย่าลืมนะ เอาเลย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 อ่าเราจะเสียเวลาคุณไปนะตรงนี้ใจเย็นๆเพราะว่าเหงื่อไม่มีหน้าผากด้วยนะฮะเออใช่หน้าผากมีเหงื่อด้วยครับแต่ทำไม่ขึ้นนะอย่าเอียงเลย เอาให้ลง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 ดีๆโอเคหมดเวลา เท่าไหร่นะ ทั้งหมดเวลาตั้งต้นนะครับ สี่สิบเก้าจุดสองแปด วินาทีนะครับไม่ธรรมดาเลยสุดยอดมากสุดยอดมากขอเสียงให้กับณเดชน์ญาญ่าด้วยครับ เอาล่ะ